สวัสดีครับผมจากร้าน โอ ซี มิวสิค นะครับและช่างกีตาร์ช่างอาร์ตกีตาร์จันทบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาดู Crafter ตัวนี้หน่อยที่ลดราคาพิเศษนะครับ เอฟ ที จี ยี่สิบสอง Pro Pro คือ อ่ะเขาจะติดเป็น อี คิว ของ เป็นฟรอง Crafter นะครับเป็น ดี เอส สอง ดี เอส สอง Pro นะฮะ อ่าลองดูนะครับ ดี เอส สอง Pro ซึ่งตัวนี้จะมีไมค์อยู่ด้านในด้วยแล้วก็เป็นระบบเปียโซ่ด้วย ตัวนี้นะครับก็ ถ้าราคาตั้งนะครับปกติแล้วที่ขายกันตามท้องตลาดคือ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท นะครับตัวนี้ถ้ามารับที่หน้าร้านทำไมผมถึงขายถูกหลายๆคนคงคิดว่าเออแม่งอ่าโจรหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้นะครับตามสบายนะครับใครอยากคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่คือตัวเนี้ย มันเป็นงานตำหนินิดเดียวซึ่งถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็น ดูให้ดีนะครับ เอ่อ มองดูดีๆตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเอง เห็นไหม เห็นรอยนี้ไหมครับ จะพยายามซูมให้เห็นชัดๆนะ อ่าเห็นไหม มันจะเป็นรอยคล้ายๆใบมีด นะครับแต่มันไม่ได้แตกหักนะถ้าเอามือลูบเดี๋ยวผมจะทำให้ดู แป๊บนึงขออนุญาตวางกีตาร์นะครับ เนี่ยถ้าเอามือลูบอย่างเงี้ย จะเนียนเลยเพราะคัดอ่า โรงงานเคลือบแลกเกอร์อะไรหมดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วผมดูงานแล้วเนี่ยไม่ใช่งานแตกหัก นะครับเป็นงาน ที่ตอนเหลาผมคิดคาดว่าหน้านี้เดานะครับเดาย้ำว่าเดาคาดว่าตอนเหลาคอนั่นแหละคงจะเป็นรอยมีดที่กรีดลงไปโดนนะครับหรือมีคัตเตอร์มีดความคมของมีดนั่นแหละกรีดลงไปโดนเป็นรอยเส้นของมีดแค่นั้นเอง นะครับก็เป็นงานตำหนิแค่นี้นะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับไม่มีตำหนิอย่างอื่น ไม้หลัง rosewood พอดีเซลล์เขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นจะส่งเคลมบริษัทมันต้องอีกนานเพราะฉะนั้น ก็คือตัวนี้ลดราคาไปเลย นะครับถ้ามารับที่ร้านผมให้ราคาที่เซลล์ลดให้เลย นะครับพิเศษไปเลยคือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแต่ถ้าจัดการขนส่งนะครับจัดงานอาให้ผมส่งให้เนี่ยผมขอ หนึ่งหมื่นหกพัน หกร้อย บาทค่าขนส่งหกร้อยบาทเพราะว่าค่าขนส่งจริงๆมันอยู่ประมาณสามร้อยบาทอีกสามร้อยบาทเป็นค่าเสี่ยงของผมซึ่งไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับเพราะว่าการส่งของขนส่งเมืองไทยเนี่ยก็พูดตรงๆก็เหมือนซื้อหวยแล้วครับ มีโอกาสสูง นะครับที่จะ ที่จะที่จะเกิดอุบัติเหตุไม่ใช่มีโอกาสสูงที่อะไรอ่านะครับเดี๋ยวเรื่องเสียง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมจะอัดเข้าคลิปวิดีโอนี่แหละแต่เดี๋ยวจะต่อผ่านมิกเซอร์ให้ดูเลยว่าเสียงที่บอกว่า ขึ้นมีคนถามว่าขึ้นเวทีได้ไหมใช้ขึ้นเวทีได้ไหมถ้า Crafter รุ่นนี้ขึ้นเวทีไม่ได้เนี่ยผมบอกให้เลยว่ากีตาร์ครึ่งประเทศไทยขึ้นเวทีไม่ได้ครับ เกินครึ่งในประเทศไทยขึ้นเวทีไม่ได้ถ้า Crafter รุ่นนี้ขึ้นเวทีไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูทีกันพอดีผมต้องต่อหลายอย่างเพราะเดี๋ยวต้องซ้อมเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวอัดให้ฟัง Test two อ่ะนี่แหละนะครับคือปัญหาของผมคือไม่ค่อยอยากจะรีวิวอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เลยจะซ้อมเพลงด้วยก็เลยเอาซะหน่อย อ่ะตอนนี้ Crafter เอส ที จี ยี่สิบแปด ที่ผมต้องต่อ mix ต่อแบบนี้เพราะว่าอยากให้เห็นว่าเวลาที่ที่ที่ใช้เล่น เวทีจริงๆเนี่ยมันเข้า mix เข้าอะไรเนี่ยเสียงมันก็ประมาณนี้แหละส่วนการปรับเนี่ยผมปรับไว้ที่แฟลตเพราะฉะนั้นผมยังไม่ปรับแต่งอะไรก่อน จะมากน้อยอะไรก็ไปเพิ่มเติมกันเองได้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้วซึ่งนักดนตรีรู้กันอยู่ เล่นเพลงเก่าๆสักเพลงหนึ่งให้ฟังสักหนึ่งเพลงนะครับ เล่นถูกป่ะไม่รู้ เอามาฟังกันเพลงโบราณโบราณ
จงใครครวญหัวใจใครเราใคร ในกันแสนรักมัน ห่วงใยเธอมากกว่าฉัน
ไม่เบาไปนิด
ฉันยังมีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใครไม่ต้องห่วงอย่าลืมฉันเลย ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ รอ อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มาหนึ่งในรักเดียว
ส่วนตัว ดี เอส สอง เนี่ย ด้านในเนี่ยมันจะมีสอง สอง อ่า สองทางนะครับมันก็เป็นตัวสไลด์สองทางก็คือเป็น volume กับ piezo แล้วก็เป็น volume ธรรมดาเอ้ยเป็น volume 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 กับ piezo แล้วก็ไมค์นะครับให้เลือกเลือกส่วนตัวกลางจะมีปุ่มอยู่อันหนึ่งนะครับถ้าเรากดขึ้นนะครับคือการตีคอร์ด เสียงมันก็จะจะดูดีกว่าแต่ถ้าเราใช้ในการ picking เนี่ยเราก็กดลงเสียงก็จะดูคมๆ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว เอส ที จี ยี่สิบสอง Pro เอ่อ ราคาตัวเนี้ยเฉพาะตัวนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าเฉพาะตัวนี้ราคาเนี่ยที่ที่ที่บอกไปเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยคือเฉพาะตัวนี้ที่มีตำหนิเป็นตัว ปกตินะครับจะอยู่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับเรามีทั้งสองแบบนั่นแหละถ้าคุณไม่อยากได้แบบมีตำหนิอยากได้เป็นตัวที่ไม่มีตำหนิเป็นตัวใหม่เลยก็ก็มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ซีเรียสเรื่องตำหนิแผลที่ผมให้ดูในคลิปนะครับถ้าไม่ซีเรียสตำหนิเรื่องนั้นเนี่ย ก็เอาตัวนี้ได้ถือว่า save ไปประมาณ สามพัน บาทเลยทีเดียว นะครับแล้วก็อย่าลืมคลิปนะครับคลิปมาจากร้าน โอ ซี มิวสิค และช่างกีตาร์อาร์ตจันทบุรีเท่านั้นนะครับ ไปจากที่อื่นโจรครับ
สายตาเธอบ่งบอกเห็นใจกัน อย่าหลอกจะรักใครไม่ต้องห่วงอย่าลืมฉันเลย ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้เสมอ ร้อง อย่าร้องไห้เสียน้ำตาหากจะรักเขา ก็จงลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน มันในรักเดียว
ขอบคุณครับ